ขอนำน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าความตาย อันความตายพาไปได้แค่บุญบาป ส่วนกายหยาบไม่สามารถนำไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองหรือหน้าตาที่หล่อสวย ไม่ได้ช่วยให้รอดพ้นกฎแห่งกรรม ชีวิตกับความตาย ชีวิตมีด้วยกันอยู่สามระดับ ระดับคือเกิดมาตั้งอยู่ดับไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อชีวิตได้เกิดขึ้นมาแล้ว กว่าที่ชีวิตจะดำเนินไปถึงความตายนั้น ในปัจจุบันนี้เราได้มีสร้างอะไร ไว้สำหรับประดับสังคมนี้บ้างไว้สำหรับ ประดับโลกนี้ไว้บ้าง ก่อนที่ความตายจะตามมาถึงเรา เราไม่สามารถที่จะนำอะไรไปได้ด้วยเลย นอกเสียจาก บุญและบาปที่เราได้เป็นผู้ก่อไว้บนโลกใบนี้ ซึ่งจะเป็นเหตุปัจจัยนำพาชีวิตเราต้องไปตามแรงกรรมนั้นๆ ทั้งบาปและบุญที่เราได้ก่อขึ้น เป็นผู้ก่อขึ้นไว้นั้นเท่านั้น เราจึงจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนทรัพย์สินเงินทองบ้านช่อง แม้แต่ร่างกายสังขารนี้ ก็ทิ้งไว้บนโลกใบนี้แหละ เราไม่สามารถที่จะนำไปได้ด้วยเลย ถึงแม้ใครจะมีบุญญาวาสนาสูงส่งขนาดไหนก็ตามแต่ หล่อสวยขนาดไหนก็ตาม ก็เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น นำไปด้วยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้ว จงอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลย กลับมากับตัวกับใจมาสั่งสมบุญคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศล เก็บไว้ จะเป็นการดี ซึ่งมีเพียงแค่บาปและบุญเท่านั้นที่เราจะสามารถนำไปได้ด้วย ในยามที่เราสิ้นชีวิตไปแล้ว อย่าสำคัญผิดไปนะ เมื่อชีวิตได้เกิดขึ้นจึงมีทุกข์ ยังไม่หยุดกลับเป็นจุดที่พลิกผัน เกิดแล้วตายอยู่บนความไม่จีรัง แม้กายยังลังเอาไว้ไม่ได้เลย จะเปรียบเลยเหมือนว่ายวนอยู่ในอ่าง จะว่ายไปได้สักกี่น้ำสหายเอ๋ย ความมั่นคงในชีวิตไม่มีเลย จะอยู่เฉยรอความตายกันอยู่ใหญ่ โลกใบนี้มีสิ่งใดให้ยึดถือ ความเป็นไปใครบ้างยื้อเอาไว้ได้ อย่ายึดติดกับชีวิตที่เปลี่ยนไป โลกใบนี้มีอะไรที่ยั่งยืน กายสังขารก็ไม่อาจจะฝืนได้ ถึงทรัพย์สินมีมากมายไม่ทำให้ตื่น ในทางกลับกันกลับเป็นฉันหมดที่ยืน อย่าคิดฝืนธรรมชาติก่อบาปเวร จงมองเป็นความเป็นไปของชีวิต กรรมลิขิตชีวิตนี้ไม่มีละเว้น ถ้าไม่บุญก็คือบาปตามประเด็น มีสองทางเท่าที่เห็นเป็นความจริง สิ่งที่ทำจะนำผลจงรู้ไว้ ไม่มีใครหลบเลี่ยงได้ในทุกสิ่ง บุญและบาปจะตามทันไม่ละทิ้ง ตามความเป็นจริงทุกสิ่งสรร ดังนี้แหละ ขอความสุขกายสุขใจจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร